ชะตารักผูกใจ ตกหลุมรักยัยแกล้งเฉิ่ม เขียนโดย หลี่หง บทนำ ดินแดนแห่งมังกรของแคว้นฉู่ ปีรัชศกเสวียนจงที่สิบแปด ก่อนขึ้นรัชศกของเจ้าหยางพระองค์ใหม่ สตรีผู้หนึ่งในอาภรณ์ของตำแหน่งแม่ทัพหญิงนามว่าไปกุ้ยอิง กำลังนั่งอยู่บนหลังม้าสีดำนิลตัวเขื่องอยู่นิ่งๆด้วยมาดงามสง่าแม้จะเป็นเพียงอิสตรี สายตาเรียวสวยของนางคมเฉียวดุดัน ฝ่ามือเรียวงามของนางจับดาบเอาไว้มั่น ใบหน้างดงามของนางเปื้อนเลือดแห้งกรัง อาภรณ์ของนางที่มีเกราะหนักบดบังเรือนกายมีรอยแตกหักขาดวิ่น เส้นผมของนางที่เดิมทีมัดเอาไว้จนเรียบตึงอยู่กลางศีรษะ เริ่มหลุดลุ่ยลงมาปรกใบหน้าเป็นสายจนเต็มวงหน้ารูปงาม รอบร่างบอบบางของนาง กำลังถูกห้อมล้อมไปด้วยเหล่าอาชาศึกหลายผู้หลายนามที่เป็นฝ่ายศัตรู นางกำลังจนมุมให้กับฝ่ายตรงข้ามอย่างเห็นได้ชัด ลูกน้องของนางที่เคลื่อนพลกันมาร่วมรบกับนางแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย หนึ่งคือผู้ภักดีต่อนางและสองคือผู้ที่ภักดีต่อคนที่นางรักและเคารพ ฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ภักดีได้ตายไปจนหมดสิ้นแล้วเหลือฝ่ายสองเพียงรอเวลากลับไปเพื่อแจ้งข่าวเรื่องราวของนาง นางเป็นตัวแทนออกศึกครานี้เพื่อหมายปราบกลุ่มกบฏนอกเขตเมืองหลวงและไล่ล่ากันมาจนถึงเขตชายแดนแห่งแคว้นฉู่แห่งนี้ การศึกครั้งนี้นางรู้ดีว่ามันเป็นแผนการของใคร และการไล่ล่าที่หมายมาดให้นางมาตายด้วยความปราชัยนอกเขตเมืองหลวงนี้ นางก็รู้ดีว่าเป็นประสงค์ของใคร นางผิดเองที่เกิดมาเป็นสตรีไร้ศักดิ์ไร้ฐานะฐานันดรไม่ควรเคียงคู่กับมังกรเช่นเขา เจ้าหยางหมิงเซียน บุรุษผู้เป็นโอรสแห่งมังกรเป็นถึงองค์รัชทายาทแห่งแคว้นฉู่ ผู้มีชายาเอกที่รักพระองค์ยิ่งนัก และมีชายารองที่รักพระองค์ไม่ยิ่งหย่อน ทั้งยังเหล่าอนุชายาทั้งหลายที่รักพระองค์ไม่ต่างกัน และอีกไม่นาน เจ้าหยางหมิงเซียนก็จะได้ขึ้นครองราชย์เป็นโอรสสวรรค์อย่างเต็มภาคภูมิ โดยไร้สตรีเช่นนางไปทำให้พระองค์ทรงสั่นคลอนในพระทัย ถึงแม้ว่าพระองค์จะบอกกับนาง บอกว่ารักนางสุดหัวใจ รักนางชอบนางจากใจจริง และมันจะเป็นไปได้อย่างไร กับสตรีกำพร้าไร้ศักดิ์ไร้ฐานันดรเช่นนาง นางที่เป็นเพียงบุตรสาวบุญธรรมของท่านแม่ทัพใหญ่ไปหลิงและฮูหยินใหญ่ที่รักบุตรสาวแท้จริงยิ่งชีพ เพื่อบุตรสาวของตัวจะได้เป็นชายาเอกของเจ้าหยางหมิงเซียน และกับชายาเอกของเขาที่เปรียบเสมือนน้องสาวที่แท้จริงของนาง แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร ระหว่างนางกับเขามันจะเป็นไปได้อย่างไร เช่นนั้นแล้วศึกครานี้ก็ถือเสียว่านางได้ทดแทนบุญคุณให้กับทุกคนก็แล้วกัน ไปกุ้ยอิงคิดอย่างนั้น พลางจ้องมองไปรอบทิศทางด้วยสายตาเรียวคม ก่อนจะเงื้อดาบในมือขึ้นชูชี้ฟ้าและตะปบสีข้างของม้าเพื่อพุ่งชนกับเหล่าศัตรูอย่างไม่มีหวั่นเกรง นางไม่เคยคิดจะก้มหัวให้ใคร ไม่เคยคิดแม้กระทั่งยอมสยบให้โชคชะตาฟ้าลิขิต การศึกที่อาจหาญ การรบที่บ้าคลั่ง แม้เป็นเพียงอิสตรีรูปร่างบอบบางกำลังเกิดขึ้นกับสตรีเพศนางนี้ นามว่าไปกุ้ยอิง
Sample complete. Ready to continue?